สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ สิบสอง เรื่องราวของชาวปีมะเมียนะคะ ปีมะเมียนี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ คนที่เกิดปีมะเมียนะคะ สิบสอง เรื่องราวในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรเราจะมาดูกันนะคะ อ่า สิบสอง เรื่องราวในเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์นะคะ อวยพรอวยชัยด้วยนะคะ คนที่เกิดปีมะเมียนะคะ เรื่องแรกนะคะ ไพ่ใบแรกวาสนา ว้าว พระเกศมงคลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในทุกด้านเลยนะคะ เกณฑ์เดินทางต่างประเทศโดดเด่น การเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนนะคะ เลื่อนตำแหน่งนะคะ คุณจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนคุณดีมากนะคะ โอ้โห ไพ่ การเดินทางต่างประเทศโดดเด่นมากนะคะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ บุญหนุนนำแล้วนะ ไพ่พระเกศมงคลนะคะ ช่วงนี้ให้เข้าทางธรรมนะคะ หมั่นทำบุญสร้างบารมีแล้วชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จแบบไม่คาดคิดนะคะ ต่อไปเรื่องที่สองนะคะ เรื่องที่สองนะคะ พญาพาลีจับปูทศกัณฐ์ช่วงนี้มีความกดดันวุ่นวายใจสับสนเกี่ยวกับการเงินนะคะ การเงินอาจจะมีความติดขัดบ้างในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้นะคะ ก็ใจเย็นๆนะคะ บางครั้งเนี่ย ในการติดขัดติดขัดเดี๋ยวจะมีทางไปเองในนาทีสุดท้ายหรือว่าคือมันจะผ่านไปได้ด้วยความกดดันนั้นอะแต่มันจะผ่านไปได้ก็ช่วงนี้ก็ใช้เงินอย่างระมัดระวังนะคะ ต่อไปเรื่องที่สามนะคะ เรื่องที่สามนะคะ กุมารทองตกหลักฐานบ้านช่องนะคะ บ้านให้โชคเล็กๆน้อยๆนะคะ เมตตามหานิยมนะคะ จะมีผู้ใหญ่ให้เงินถุงเงินถังนะคะ อยู่บ้านแล้วคุณจะแบบเป็นที่รักของคนในบ้านนะคะ ใครที่มีเกณฑ์นะคะ ที่จะแบบเออเกี่ยวกับเด็กนะคะ เออเสียเงินกับเด็กก็เป็นไปได้ หรือได้โชคจากกุมาร ได้โชคจากเด็กก็เป็นไปได้นะคะ ใครรอบุตรอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรนะคะ ต่อไปเรื่องที่สี่นะคะ พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ เทพจันทร์มีความสับสนวุ่นวายใจนะคะ มีความไม่แน่ใจไม่มั่นใจกับพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ เออมีบางอย่างให้คุณต้องแบบ หยุดคิดทบทวนหรือว่าเอ่อคิดเยอะนะคะ กับพ่อแม่ญาติพี่น้องมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้สับสนนะคะ ต่อไปเรื่องที่ห้านะคะ เรื่องที่ห้าพระรามแผงสอนนะคะ ตกบริวารนะคะ บุตรบริวารช่วงนี้นะคะ น่าจะมีอะไรที่มีความแบบต้องตัดสินใจเกี่ยวกับบุตรบริวารก็เป็นไปได้นะคะ มีความสับสนนะไม่มั่นใจไม่แน่ใจ หรือมีความชัดเจนในสิ่งที่คุณเล็งไว้ถึงใครบางคน <laughs> เออ คือแบบเล็งอะไรไว้ว่า เออ คนนั้นลูกคนนี้ทำอันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความชัดเจนขึ้นหรือว่า เออ มีเกณฑ์ที่จะแบบ เออ ต้องมีการตัดสินใจ กับเพื่อนฝูงหรือตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างกับบริวารก็เป็นไปได้นะคะเออมันจะอะไรที่เล็งไว้อะไรที่สับสนมันจะมีความชัดเจนกับบุตรบริวารกับบริวารของคุณเพื่อนฝูงนะคะไพ่ใบที่หกนะคะไพ่ใบที่หกพระ หนุมาน <laughs> หนุมานกับนางเบญจกายนะคะตกไพ่ใบที่หกช่วงนี้ระมัดระวังนะคะความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องนะคะ one night stand การแบบการแบบปุบปับฉับไวอะไรที่มาไวไปไวก็ระมัดระวังนะคะอย่าทำอะไรไวจนเกินไปหรือว่าอย่าไปเสนอตัวหรือว่า รับอาสาทำอะไรในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะมันจะนำมาซึ่งความกดดันให้คุณนะคะต่อไปเรื่องที่เจ็ดนะคะพระวิษณุกรรมนะคะเรื่องที่เจ็ดพระวิษณุกรรมนะคะน่าจะมีการสร้างบ้านสร้างครอบครัวนะคะในช่วงนี้นะคะแล้วก็นะคะแต่ว่าจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะไม่ว่าคุณจะสร้างบ้านสร้างฐานะนะคะสร้างครอบครัวสร้างความสัมพันธ์นะคะก็จะมีผู้ใหญ่เอ่อ นำพามาให้นะคะเออใครเล็งเล็งคู่เล็งคนไหนไว้จะมีความชัดเจนนะคะแอบชอบใครอยู่ <laughs> เอออ่าประมาณนี้เลยนะคะมีการสร้างนะคะอืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขามีคู่อยู่แล้วหรือว่าคุณมีคู่อยู่แล้วก็ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะความรักที่ไม่ถูกต้องเราอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะเรื่องที่เจ็ดนะคะเรื่องที่เจ็ดพระขันธกุมารนะคะเอ้ยเรื่องที่แปดนะคะเรื่องที่แปดพระขันธกุมารนะคะช่วงนี้ก็อย่าดื้อมากนักนะคะเออรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นรับฟังผู้ใหญ่นะคะมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่กับเด็กนะคะเออเด็กเข้ามาอีกแล้วนะคะเด็กมาถึงสองใบเลยนะคะคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคู่คนที่อายุน้อยกว่านะคะเออคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาแน่เลยคนโสดนะคะแล้วมาแบบปุบปับฉับไวด้วยนะคะเจอจากการเดินทางหรือมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติได้นะคะเอ่อส่วนเรื่องสุขภาพนะคะช่วงนี้ก็ระมัดระวังเอ่ออุบัติเหตุแบบเด็กๆนะคะเอ่อขาเจ็บเตะนู่นเตะนี่อุบัติเหตุที่แบบทำให้เจ็บตัวได้แบบเด็กๆนะคะเออสะดุดนู่นสะดุดนี่เตะนู่นเตะนี่อะไรหล่นใส่เท้านู่นนี่นั่นแบบเด็กๆนะคะแต่ว่ามันก็ทำให้เจ็บได้เนาะอืมไออุบัติเหตุแบบเด็กๆอ่ะบางครั้งมันก็เยอะได้เหมือนกันนะคะเออก็ระมัดระวังตัวนะคะทำอะไรก็อย่าเร็วจนเกินไปทำอะไรทุกอย่างก็ให้ระมัดระวังนะคะ ต่อไปไพ่ใบที่เก้าพระนางสุพรรณมัจฉาว้าวไพ่ใบที่เก้าพระนางสุพรรณมัจฉาความสุขนะคะ ช่วงนี้สบายอ่ะเออไม่ว่าจะเดินทางไปไหนไปท่องเที่ยวที่ไหนจะอยู่อยู่แบบคุณหนูเลยสุขสบายเที่ยวสบายมีความสุขนะคะเกณฑ์เดินทางโดดเด่นนะคะเออคือแบบ เออมันมันเป็นความสุขที่แบบ มีคนช่วยเหลือนะคะเดินทางไปไหนก็สุขสบายนะคะความสุขคุณนะคะหรือถ้าคุณติดติดขัดขัดเรื่องการเงินเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคะอู้ดีจังนะคะเออแล้วก็ ความรักเพศเดียวกันก็โดดเด่นด้วยนะคะ ต่อไปเรื่องที่สิบนะคะ เรื่องที่สิบว้าว พระแม่โพสพอือหือ พระแม่โพสพนะคะ โชคลาภเงินทองในทุกด้านนะคะ ช่วงนี้การงานคุณจะประสบความสำเร็จมาก มีโชคทางการงานนะคะ ใครรองานอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะ เออ โชคลาภเปิดแล้วนะคะ เกี่ยวกับการงานนะคะ คือแบบสมบูรณ์พูนสุขมาก ประสบความสำเร็จมากทางหน้าที่ทางการงานนะคะ ใครทำงานเกี่ยวกับความสวยความงามของกินของผู้หญิงนะคะ เอ่อ อสังหาริมทรัพย์โหโดดเด่นมากทุกอย่างเลยไร่ฟาร์มนาสวนนะคะ จริงๆมันหลายงานมากนะคะ เออ จินตนาการสร้างสรรค์นะคะ งานออนไลน์สื่อโซเชียลโหโดดเด่นมากนะคะ แล้วจะมีการได้รับการสนับสนุนจากบุคคลอื่นผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานก็เป็นไปได้นะคะ คือแบบโชคดีมากนะคะ ไพ่ใบที่สิบเอ็ด ว้าว อ่า เออ ไพ่ใบที่สิบเอ็ดนะคะ พระแม่ลักษมีนะคะ โชคลาภเงินทองนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีโชคนะคะ โชคลาภเงินทอง เงินทองไหลมาเทมา เสน่ห์คุณดึงดูดนะคะ ความรักเสน่ห์คุณดึงดูดการเงินนะคะ มีเสี่ยงโชคได้นะคะ เดินทางไปไหนนะคะ คุณจะมีโชคนะคะ เสี่ยงโชคได้ในช่วงนี้ เด็กนำโชคไหมคุณ ผู้ใหญ่นำโชคไหมคุณเดินทางแล้วจะมีโชคนะคะ เสี่ยงโชคได้ในช่วงนี้ ว้าว โชคมาแล้ว พระแม่ลักษมี เงินทองไหลมาเทมาเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบที่สิบเอ็ด สรุปนะคะ ว้าว ไพ่ใบที่สิบเอ็ดนะคะ พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ การกินดีอยู่ดีนะคะ ชีวิตสมบูรณ์พูนสุขมากในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้คุณหมั่นทำบุญสร้างบุญสร้างบารมี ทำบุญทำทานยิ่งทำยิ่งได้นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ เอ่อ เดือนพฤษภาคมนะคะ คุณจะมีโชคมีลาภ มีโอกาสดีๆเข้ามาหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขใช้ชีวิตให้สุขสบายดั่งไพ่ที่ขึ้นนะคะ ก็ หมั่นสร้างบุญสร้างบารมี ทำบุญทำทานนะคะ และชีวิตจะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ